วันเวลาที่ผ่านไปช้าช้า มันทำให้ฉันได้รู้ทุกอย่าง ความเจ็บช้ำ ความปวดร้าวข้างใน
ครับก็ออกจากพิษณุโลกมาครับก็เลยจะลองวิ่งแบบ เมื่อกี้ออกจากพิษณุโลกมาครับแล้วก็ พยายามจะวิ่งให้น้ำมันแบบเช็คว่าวิ่งถังนึงวิ่งได้เท่าไหร่สรุปอยู่ที่440โลครับ แล้วก็ไม่ถึงอุตรดิตถ์กำลังจะถึงผมก็เลยแวะปั๊มเอสโซ เขามีห้องอาบน้ำด้วยก็เลยจะลองใช้ชีวิตแบบแวน campervan ดู สรุปเจอน้ำมัน
มีบัตรสะสมแต้มไหมครับ
ไม่มีครับขอบคุณครับ
ไม่มีนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
น้ำมัน Supreme Plus แก๊สโซฮอล์95 นะครับ 39.20 เม็ดรูมไม่เคยเติมน้ำมันดีขนาดนี้เลยครับ <laughs> ทุกทีเติม 91 ครับปตท.วันนี้เป็นน้ำมันแพงที่สุดที่เคยเติมเลยเอาทำไมเขาให้รอสักครู่ จะเอาอะไรมาให้ออน้ำจอดดูปั๊มเอสโซ ก่อนถึงอุตรดิตถ์ประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ เติมน้ำมัน 39.20 บาทก็เลยมาลองใช้ลองเข้ามาเช็คห้องน้ำดูครับเป็นห้องอาบน้ำครับของปั๊มปตท.เส้นก่อนถึงอุตรดิตถ์นะครับประมาณ 20 กว่ากิโล เดี๋ยวจะปัก จะเช็คพิกัดไว้ให้เป็นห้องอาบน้ำแต่เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูครับว่าพออาบได้ไหม นี่ จะเอากุญแจรถให้เลยอีกอันนึงแล้วนะ ถึงพะเยาแล้วนะครับ ประมาณ100กิโลเราก็จะถึงเชียงรายแล้ว อยู่ตลาดบ้านเมือง พะเยาครับ แต่เราคงไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองนี้เป็นมหาวิทยาลัยพะเยา ครับตอนนี้เราก็อยู่ พะเยาแล้วนะครับ ดูวัดราชคฤห์ ออกเสียงถูกเปล่าเนาะ กำลังจะมุ่งหน้าไปกวานพะเยานะครับ ผ่านไปเก็บภาพมาให้ดูครับ อันนี้ เชียงใหม่เชียงรายครับ กินข้าวซอยอยู่เชียงรายครับ เร็วๆ มาถึงแล้วครับ เชียงรายไร่บุญรอดครับ ไร่สิงห์ปาร์คบุญรอดครับ โน่โลโก้สิงห์ สวยมาก อากาศร้อนไปหน่อยแต่เดี๋ยวจะพาผบ.ทบ.วลงไปถ่ายลุยแดดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเขาไม่ให้จอดตรงนี้เดี๋ยวจอดข้างหน้าเดินเข้ามา น่าจะไม่มีบอลลูนครับเทศกาลนี้ จอดตรงไหนจะจอดแล้วเดินใกล้นี่ ทีนี้ก็ยิ่งย้อน
อีก500 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เออทำไมเข้าเมืองอ่ะนี่ ไม่ใช่เธอ ตอนนี้ GPS พาเราเข้าป่าสักแล้วครับ เข้ามาเส้นไหนก็ไม่รู้ครับแต่ว่า GPS ยังพามุ่งหน้าไปอยู่ จะเล่าให้ฟัง ใน EP นี้จริงๆเมื่อเช้าออกจากพิษณุโลกเราจะวิ่งไป จังหวัดน่านเลย เพื่อที่จะขึ้นดอยเสมอดาวหรือ อุทยาน ขุนทสถานเลย เนี่ยครับ พอเรา ออกจากพิษณุโลกมาตั้งแต่เช้าก็เลยมีเวลาครับผมก็เลย เปลี่ยนแผนกับแฟนคุยกันว่าเปลี่ยนแผนอ่ะไหนๆก็นั่นแล้วไปสุดแดนสยามเลยก็เลยวิ่งขึ้นไปถึงเชียงรายครับ พอไปถึงเชียงรายรถติด อากาศร้อนมาก เจ้าเราเบดรูมเราก็เริ่มออกอาการจากที่ไม่เคยมีอาการนี้มาก่อนครับ คือขึ้นเขามาต่อเนื่อง ไม่ได้พักเลยตั้งแต่พิษณุโลกวิ่งยาวไปถึงจนถึงเชียงรายครับ
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1126
แล้วก็เปิดแอร์2ตู้หน้าหลัง อาการคือติดไฟแดงแล้วรอบสวิงรอบตกปุ๊บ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 พอผมปิดแอร์แล้วเสียง น่าจะเป็นเสียงพัดลม น่าจะเป็นเสียงพัดลมแอร์หรือพัดลมไฟฟ้าที่ ทำการลดอุณหภูมิแต่ว่า พัดลมน่าจะมีปัญหาครับทำงานไม่เต็มที่ ลดอุณหภูมิในห้องเครื่องไม่ได้
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1126 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
ก็ต้องปิดแอร์วิ่งกันเลยครับต้องปิดแอร์วิ่งสักพักหนึ่ง
1292
เลยทำให้เหงื่อชุ่มกันเลยแล้วก็คิดอะไรก็ไม่ค่อยออกตอนนี้จิ้ม GPS ก็พยายามจะไปที่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1292
ค้นหา ที่พักได้เราต้องไปพักที่บ่อเกลือครับวันนี้จะเป็นรีสอร์ทหนึ่งที่เราจะเอารถไปจอดริมน้ำนะครับตอนนี้เดี๋ยวพยายามหาทางไปให้ได้กันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลข 1126
ต่อคลิปให้อีกทีหนึ่งตอนนี้เราอยู่ในทางหลวงชนบท
ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
แต่ก็บรรยากาศก็ยังสวยครับเป็นป่าจะเป็นต้นสักอยู่ริมเป็นอุโมงค์ต้นสัก วิ่งไปตลอดทางเลยครับในทางหลวงชนบทเนี่ยครับ แต่ก็อุ่นใจครับรถกลับมาอาการดีขึ้นเพราะหลังจากผมปิดแอร์วิ่งมาสักชั่วโมงหนึ่งได้เหงื่อไหลคลายย้อยเลย
อีก 600 เมตรกลับรถ
ตอนนี้กลับมาเปิดแอร์ใช้ได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยว เจอกันเมื่อถึงใกล้ๆจุดหมายกันครับรีบไปก่อนค่ำครับ โอเคครับ โอเค ยังได้วิวสวยแล้วนะ แต่ไม่ได้โค้ง นะ ถึงกับ วันนี้ไม่มีการเลี้ยงรอบ 2,500 หรือ 3,000 รอบครับวันนี้ เพราะว่า อีก 30 กิโลถึงน่านอีกประมาณ 80 กิโลถึงจะถึง บ่อเกลือครับ แล้วก็กำลังจะค่ำอยู่บนเขา อันนี้รถเราถึงกับต้อง มาเส้นนี้นะครับ จาก อำเภออะไรนะ ปง ทะลุมาน่านนะครับ ทางสุดยอดครับถึงกับต้องปิดแอร์วิ่งกันเลยทีเดียวครับวันนี้ ปิดแอร์วิ่งครับ เขาชัน ทางชันลงเขานะครับ อย่างที่เห็นในภาพครับวันนี้ก็แสงสุดท้ายก็ กำลังจะหมดไป แต่เดี๋ยวถึงที่พักถ้าดึกมากยังพอจุดตะเกียงแล้วมีบรรยากาศได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ครับไม่งั้นก็เช้าเลย เป็นต่ออีก EP หนึ่งไป โอเคนะครับขออนุญาตก่อน ต้องใช้สมาธิพอสมควร ครับ นี่น่าจะเป็นบรรยากาศ ก่อนพระอาทิตย์ ตกดินแสงสุดท้ายของ EP ที่ 2 ของเราวันนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงไหนเลยลงเขายังมาไม่ถึงน่านครับเหลืออีกประมาณ10 กิโลถึงน่านครับแล้วก็เราต้องต่อระยะทางไปที่ อีกหลายสิบโลไปถึงบ่อเกลือ ที่ที่เราจะไปพักแถวแถวสปันนะครับ อำเภอบ่อเกลือ ครับยังไงเดี๋ยวติดตาม EP หน้าแล้วเดี๋ยว เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้า เพราะเดี๋ยวไปถึงก็คง set up รถง่ายๆแล้วก็ หาอะไรทานพักผ่อนครับวันนี้เหนื่อยมากระยะทาง วิ่งมาทั้งหมดวันนี้เกือบ600 กิโลณตอนนี้นะครับตอนนี้ไม่ถึง 567 กิโลแล้ววันนี้แล้วก็ยังวิ่งไปอีกประมาณ 40-50 โล วันนี้ใช้เงิน ครับ ตัวเมืองน่านครับ สุดท้ายวันนี้เราก็ไม่ถึงสปันครับ เพราะว่า คุณเมียเขาดู GPS ผิดผมก็หวังว่าลงมาถึงตัวเมืองน่านแล้วจะมีอีกไปสัก 30-50 โล สรุปแล้วออกจากตัวเมืองน่านออกไปถึงสปันถึงที่พักที่เราที่จะคิดว่าจะไปอีก90 กว่ากิโล ตีกลมๆไปอีก100 กิโลจากตัวเมืองน่านขึ้นเขา ก็เลยไม่ไปแล้วครับอันตราย นี้ก็หาของกินหาอะไรอยู่แถวๆในตัวน่านแล้วก็จะนอนอยู่ในน่านครับ แล้วพรุ่งนี้ค่อยเข้าบ่อเกลือครับ โอเคครับ
50ครับดูหมอก ยืนอยู่บนยอด เขาน้อยของจังหวัดน่านครับ ตี 5:50 ตี 5:45ครับ อยู่บนยอดเขาน้อยจังหวัดน่านนะครับ ก็มาจากเมื่อคืนเรา ลงเขาทะลุ จากอำเภอปง จากเชียงรายครับมาถึงดึกครับถึงค่ำมาก เลยไม่สามารถเดินทางได้ ก็เลยนอนอยู่จังหวัดน่านก่อนครับก็เลย search ในเน็ตมาเจอ ที่พักจอดรถนอนได้อยู่บนยอดเขาน้อยครับ มาตอนกลางคืนไม่รู้แต่กลางวันตอนนี้บรรยากาศดีมาก ตอนเช้าสว่าง ตอนนี้มีทะเลหมอกเลยครับ ก่อน6 โมง อ่ะลองเอากล้องดู วิวไม่ลองดู อยู่ ไกลๆตรงที่ ทะเลหมอกยังไม่บังตอนนี้ทะเลหมอกกำลังจะเคลื่อนขึ้นมาปิดหมด น่านเมืองหมอกนะครับมีของแท้เลยครับ